สวัสดีทุกท่านนะครับพบกับผมพี่อำเภอในการเตรียมสอบกลุ่มกฎหมายปกครอง วิชาพระราชบัญญัติวิธีปฏิบัติราชการทางปกครองนะครับ ตอนนี้เราจะเข้าสู่เนื้อหาสำคัญของพระราชบัญญัติวิธีปฏิบัติราชการทางปกครอง คือเรื่องการเพิกถอนคำสั่งทางปกครองครับก่อนอื่นเรามา ทบทวนและทำความเข้าใจพื้นฐานที่จะนำไปสู่การเพิกถอนคำสั่งทางปกครองกันก่อนนะครับ คำสั่งทางปกครองเป็นรูปแบบการกระทำทางปกครองที่สำคัญที่สุด และมีคุณลักษณะเฉพาะที่แตกต่างจากการกระทำทางปกครองรูปแบบอื่นหลายประการ หนึ่งในลักษณะเด่นคือแม้องค์กรเจ้าที่ฝ่ายปกครองจะออกคำสั่งทางปกครองโดยไม่ชอบด้วยกฎหมาย คำสั่งนั้นก็ยังคงมีผลทางกฎหมายเว้นแต่กรณีที่ความไม่ชอบด้วยกฎหมายนั้นร้ายแรงและเห็นได้ชัดแจ้งจนถือเป็นโมฆะนะครับ คำสั่งทางปกครองที่เป็นโมฆะนะครับตัวอย่างก็อย่างเช่น หนึ่ง คำสั่งทางปกครองนั้นได้ออกมาเป็นหนังสือแต่ไม่ปรากฏในหนังสือว่าหน่วยงานใดเป็นหน่วยงานที่ออกคำสั่งทางปกครองดังกล่าว สอง คำสั่งทางปกครองนั้นได้ออกมาโดยฝ่าฝืนแบบที่กฎหมายกำหนดเช่นกฎหมายกำหนดให้ทำคำสั่งทางปกครองเป็นหนังสือแต่เจ้าหน้าที่ได้ออกคำสั่งทางปกครองด้วยวาจา สาม คำสั่งทางปกครองนั้นเป็นคำสั่งทางปกครองที่เรียกร้องให้ผู้รับคำสั่งกระทำการที่ไม่อาจปฏิบัติได้ในความเป็นจริงเช่นออกคำสั่งให้รื้อถอนอาคารทั้งที่อาคารดังกล่าวได้ถูกรื้อถอนไปก่อนหน้านั้นแล้ว สี่ คำสั่งทางปกครองนั้นเรียกร้องให้ผู้รับคำสั่งกระทำการอันไม่ชอบด้วยกฎหมายและจะส่งผลให้ผู้รับคำสั่งได้รับโทษในทางอาญา ห้า คำสั่งทางปกครองนั้นมีเนื้อหาขัดต่อความสงบเรียบร้อยและศีลธรรมอันดีของประชาชน เมื่อคำสั่งทางปกครองตกเป็นโมฆะ ย่อมหมายความว่าคำสั่งดังกล่าวไม่ก่อให้เกิดผลทางกฎหมายใดๆตามที่ผู้ออกคำสั่งต้องการ เมื่อคำสั่งทางปกครองดังกล่าวไม่ก่อให้เกิดผลใดๆในทางกฎหมายดังที่ผู้ออกคำสั่งทางปกครองต้องการองค์กรฝ่ายปกครองย่อมไม่สามารถดำเนินการบังคับเพื่อให้เป็นไปตามคำสั่งทางปกครองนั้นได้ ดังนั้นเมื่อคำสั่งทางปกครองที่เป็นโมฆะไม่มีผลในทางกฎหมาย จึงไม่มีความจำเป็นต้องเพิกถอนคำสั่งทางปกครองนั้นเพราะไม่มีอะไรให้เพิกถอน องค์กรที่มีอำนาจในการเพิกถอนคำสั่งทางปกครองจึงต้องใช้วิธีการประกาศความเป็นโมฆะ หรือความเสียเปล่าของคำสั่งทางปกครองนั้นแทนการเพิกถอนคำสั่งทางปกครองนะครับ ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหาเรื่องการเพิกถอนคำสั่งทางปกครองครับผมขออธิบายเรื่อง หลักความชอบด้วยกฎหมายของการกระทำทางปกครองและเงื่อนไขแห่งความชอบด้วยกฎหมายของคำสั่งทางปกครองดังต่อไปนี้นะครับ หลักความชอบด้วยกฎหมายของการกระทำทางปกครอง หลักความชอบด้วยกฎหมายของการกระทำทางปกครองเนี่ยเป็นหลักการพื้นฐานของหลักนิติรัฐนะครับซึ่งกำหนดให้องค์กรฝ่ายปกครองต้องผูกพันตนและดำเนินการภายใต้กรอบของกฎหมายเสมอ หลักการนี้ประกอบด้วยหลักการย่อยสองประการที่ทำงานร่วมกันนะครับ หนึ่ง หลักการกระทำทางปกครองต้องไม่ขัดต่อกฎหมายและสองหลักไม่มีกฎหมายไม่มีอำนาจนะครับ มาดูหลักการแรกนะครับหลักการกระทำทางปกครองต้องไม่ขัดต่อกฎหมาย แนวคิดนะครับฝ่ายปกครองต้องทำทุกอย่างให้สอดคล้องกับกฎหมายที่ใช้บังคับอยู่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งต้องไม่ฝ่าฝืนบทบัญญัติใดๆของกฎหมายที่มีลำดับสูงกว่า เพื่อธำรงไว้ซึ่งความเป็นเอกภาพของระบบกฎหมายนะครับ ขอบเขตการบังคับใช้นะครับ ครอบคลุมทั้งกรณีที่กฎหมายกำหนดหน้าที่ให้ต้องปฏิบัติ และกรณีการใช้ดุลพินิจนะครับ ผลทางกฎหมายหากฝ่าฝืนนะครับคำสั่งหรือว่าการกระทำนั้นไม่ชอบด้วยกฎหมาย ผลที่ตามมาอาจจะเป็นโมฆะหรือมีผลใช้ได้ในทันที แต่สามารถถูกเพิกถอนได้ในภายหลังนะครับ อันนี้ก็ดู ตามหลักนิตินโยบายของฝ่ายนิติบัญญัติ หรือว่าดูความร้ายแรงของการฝ่าฝืนนะครับ สองนะครับเป็นเรื่องหลักไม่มีกฎหมายไม่มีอำนาจนะครับ แนวคิดหลักนะครับ องค์กรฝ่ายปกครองจะใช้อำนาจกระทำการใดๆที่กระทบสิทธิของประชาชนได้ ก็ต่อเมื่อมีกฎหมายบัญญัติหรือมอบอำนาจให้ทำได้เท่านั้น หลักการนี้มีความเข้มข้นกว่าหลักการแรกนะครับ เนื่องจากเป็นการกำหนดให้ต้องมีฐานกฎหมายรองรับก่อนที่จะใช้อำนาจเสมอนะครับ ฐานกฎหมายที่รองรับก็คือนะครับหนึ่งหลักประชาธิปไตยแบบรัฐสภา สอง หลักนิติรัฐนะครับสาม หลักประกันสิทธิและเสรีภาพของประชาชนนะครับ รูปแบบกฎหมายที่ให้อำนาจนะครับ โดยหลักต้องเป็นกฎหมายลายลักษณ์อักษรนะครับ อย่างเช่น รัฐธรรมนูญ พระราชบัญญัติ พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญ พระราชกำหนด กฎกระทรวง หรือพระราชกฤษฎีกานะครับ ตัวของกฎหมายประเพณีเนี่ยไม่ถือว่าเป็นฐานอำนาจนะครับ ทีนี้ถ้าจะทำกฎหมายประเพณี ให้เป็น มีผลบังคับใช้ได้ก็เป็นหน้าที่ของฝ่ายนิติบัญญัติที่จะต้องนำกฎหมายประเพณีที่ไม่เป็นลายลักษณ์อักษรไปบัญญัติให้เป็นลายลักษณ์อักษรเพื่อให้มีผลบังคับใช้ต่อไปนะครับ ความแตกต่างจากหลักแรกนะครับ หลักไม่มีกฎหมายไม่มีอำนาจเนี่ย ต้องมีฐานอำนาจก่อนจึงจะทำได้นะครับ ส่วน หลักการกระทำต้องไม่ขัดต่อกฎหมายนะครับ คือเมื่อทำแล้วเนี่ยต้องอยู่ในกรอบที่ กฎหมายกำหนดไว้เท่านั้นนะครับ มาดูอันที่สองนะครับ เงื่อนไขแห่งความชอบด้วยกฎหมายของคำสั่งทางปกครอง คำสั่งทางปกครองจะชอบด้วยกฎหมาย และมีผลใช้บังคับได้โดยสมบูรณ์ต้องเป็นไปตามเงื่อนไขสองประเภทหลัก ได้แก่ หนึ่ง เงื่อนไขเกี่ยวกับกระบวนการออกคำสั่ง และ สอง เงื่อนไขเกี่ยวกับขอบอำนาจออกคำสั่งตามที่ระบุไว้ในพระราชบัญญัติวิธีปฏิบัติราชการทางปกครอง และกฎหมายที่ให้อำนาจนะครับ มาดูเงื่อนไขแรกกัน เงื่อนไขเกี่ยวกับกระบวนการออกคำสั่งทางปกครอง เงื่อนไขเกี่ยวกับกระบวนการออกคำสั่งปกครอง เป็นเงื่อนไขที่เกี่ยวข้องกับขั้นตอน และรูปแบบในการออกคำสั่งปกครองประกอบด้วยสามด้านหลักด้วยกันก็คือ หนึ่ง นะครับ เงื่อนไขของเจ้าหน้าที่ผู้ออกคำสั่งนะครับ เจ้าที่ผู้ออกคำสั่งต้องเป็นเจ้าที่ผู้ทรงอำนาจหรือผู้รับมอบอำนาจที่ถูกต้องตามกฎหมายนะครับ และเจ้าหน้าที่ผู้ออกคำสั่งนะครับต้องมีความดำรงอยู่ในทางกฎหมาย และดำเนินการตามหลักการที่กฎหมายกำหนดนะครับ ถ้าเป็นตัวของผู้ดำรงตำแหน่งที่เป็นตัวบุคคลนะครับ ผู้ผู้นั้นเนี่ยจะต้องได้รับการแต่งตั้งและอยู่ในตำแหน่ง ในเวลาที่ออกคำสั่งนะครับและเจ้าที่จะต้องมีความเป็นกลางและปราศจากอคติลำเอียงนะครับ ในส่วนของคณะกรรมการก็จะต้องมีองค์ประกอบครบกระทำโดยที่ประชุมนะครับและจะต้องมีองค์ประชุมครบ มีการออกคะแนนเสียงครบตามที่กำหนดไว้นะครับและกรรมการก็จะต้องมีความเป็นกลาง หากนะครับ ฝ่าฝืนในเรื่องของตัวเจ้าที่ผู้ทรงอำนาจนะครับหรือว่า ไม่ได้เป็นเจ้าที่ผู้รับมอบอำนาจนะครับหรือว่าไม่มีความดำรงอยู่ในทางกฎหมาย คำสั่งทางปกครองที่ออกไปโดยฝ่าฝืนนะครับก็จะเป็นคำสั่งทางปกครองที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายนะครับ อันนี้ก็อยู่ในมาตรา สิบสอง มาตรา สิบสาม มาตรา สิบหก แห่งพระราชบัญญัติวิธีปฏิบัติราชการทางปกครองนะครับ ในส่วนของขั้นตอนของการออกคำสั่งทางปกครองนะครับ ถ้าเป็นการริเริ่มออกคำสั่งทางปกครองเนี่ย ก็จะต้องมีผู้ยื่นคำขอหรือว่าออกคำสั่งทางปกครองโดยการเสนอแนะหรือแนะนำจากเจ้าที่อื่นตามที่กฎหมายกำหนดครับ หรือว่าการออกคำสั่งปกครองนี้ต้องได้รับการอนุมัติหรือได้รับความเห็นชอบจากเจ้าที่อื่นก่อนนะครับ หรือว่าในเรื่องของการรับฟังบุคคลนะฮะเจ้าที่ต้องให้คู่กรณีเนี่ย มีโอกาสทราบข้อเท็จจริงอย่างเพียงพอและมีโอกาสโต้แย้งแสดงพยานหลักฐานตนก่อนออกคำสั่งทางปกครองที่กระทบสิทธิ์ ทีนี้หากฝ่าฝืนไปนะครับในเรื่องของขั้นตอนการออกคำสั่งปกครองเนี่ยออกไปโดยไม่มีผู้ยื่นคำขอนะครับออกไปโดยไม่รับความเห็นชอบก่อน หรือออกไปโดยไม่รับฟังคู่กรณีเนี่ยคำสั่งปกครองที่ฝ่าฝืนก็จะเป็นคำสั่งปกครองที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายนะครับ นี้เงื่อนไขเรื่องของรูปแบบของคำสั่งนะครับ รูปแบบของคำสั่งปกครองอาจจะทำเป็นหนังสือวาจา หรือการสื่อความหมายรูปแบบอื่นก็ได้ที่สำคัญจะต้องมีความชัดเจนเพียงพอที่จะเข้าใจได้นะครับ รายละเอียดของหนังสือนะครับ รายละเอียดของคำสั่งทางปกครองที่ทำเป็นหนังสือนะครับก็จะต้องระบุวันเดือนปีชื่อตำแหน่งของเจ้าหน้าที่ผู้ทำคำสั่งและลายมือชื่อของเจ้าหน้าที่ผู้ทำคำสั่งทางปกครองครับ รูปแบบคำสั่งทางปกครองต่อมาครับจะต้องคำสั่งทางปกครองที่เป็นหนังสือเนี่ยและการยืนยันคำสั่งทางปกครองด้วยวาจาเนี่ยหลักก็จะคือจะต้องมีเหตุผลซึ่งเหตุผลประกอบไปด้วยข้อเท็จจริงอันเป็นสาระสำคัญข้อกฎหมายที่อ้างอิงข้อพิจารณาและข้อสนับสนุนในการใช้ดุลพินิจนะครับ อันนี้ก็อยู่ในเรื่องของรูปแบบของคำสั่งทางปกครอง ขั้นตอนของการออกคำสั่งทางปกครองและเจ้าที่ผู้ออกคำสั่งทางปกครองนะหากฝ่าฝืนนะฮะก็ คำสั่งปกครองที่ออกมาก็จะเป็นคำสั่งปกครองที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายนะครับ หมายเหตุนะครับในบางกรณีเนี่ยคำสั่งทางปกครองที่ ไม่สมบูรณ์นะครับเพราะ เหตุเกี่ยวกับขั้นตอนหรือว่ารูปแบบบางประการนะครับเช่น การออกคำสั่งไปโดยที่ไม่มีผู้ยื่นคำขอหรือว่าไม่ได้ระบุเหตุผล หรือว่าไม่ได้รับฟังคู่กรณีก่อนนะครับหรือว่าไม่มีผู้ให้ความเห็นชอบเนี่ย เจ้าที่ก็อาจจะแก้ไขเยียวยาให้เป็นคำสั่งทางปกครองที่ชอบชอบด้วยกฎหมายได้นะครับในภายหลัง ทีนี้คำสั่งทางปกครองที่เบื้องต้นไม่ชอบด้วยกฎหมายแต่ได้รับการแก้ไขเยียวยานะครับ เงื่อนไขของความเป็นไม่ชอบด้วยกฎหมายก็หมดสิ้นไปก็กลายมาเป็น คำสั่งทางปกครองที่ชอบด้วยกฎหมายนะครับ เงื่อนไขต่อมานะครับเป็นเรื่องเงื่อนไขเกี่ยวกับ ขอบอำนาจออกคำสั่งทางปกครองนะครับ เงื่อนไขเกี่ยวกับขอบอำนาจออกคำสั่งปกครองเป็นเงื่อนไขที่เกี่ยวข้องกับ เนื้อหาและเป้าหมายของ คำสั่งทางปกครองนะครับประกอบด้วยสามด้านด้วยกันนะครับ เงื่อนไขที่หนึ่งนะครับเงื่อนไขเกี่ยวกับข้อเท็จจริงอันเป็นเหตุให้เกิดอำนาจทางปกครองนะครับ เจ้าที่สามารถออกคำสั่งทางปกครองได้ต่อเมื่อมีข้อเท็จจริงหรือเหตุการณ์อย่างใดอย่างหนึ่ง หรือหลายอย่างตามที่กฎหมายกำหนดไว้เกิดขึ้นก่อนเวลาออกคำสั่งทางปกครอง นี้การตรวจสอบนะครับก็จะต้องดำเนินการสองขั้นตอนก็คือตรวจสอบแสวงหาข้อเท็จจริงนะครับและให้ลักษณะกฎหมายแก่ข้อเท็จจริงดังกล่าวนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อเท็จจริงอันเป็นเหตุให้เกิดอำนาจทางปกครองนะครับ หากฝ่าฝืนก็คำสั่งปกครองที่ไม่มีข้อเท็จจริงนะครับหรือว่าไม่ได้ปรับเข้ากับข้อกฎหมายเนี่ยคำสั่งทางปกครองนั้นก็จะเป็นคำสั่งทางปกครองที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายนะครับ ในเรื่องของวัตถุประสงค์ของคำสั่งทางปกครองนะครับ คำสั่งปกครองต้องมีความหมายที่ชัดเจนเพียงพอที่จะเข้าใจได้นะครับ และต้องไม่ขัดหรือแย้งต่อกฎหมายนะครับและต้องไม่เป็นการพ้นวิสัย หรือเป็นการขัดต่อความสงบเรียบร้อยหรือศีลธรรมอันดีของประชาชนครับ ทีนี้เรื่องสุดท้ายนะเป็นเรื่องความมุ่งหมายของการออกคำสั่งปกครองนะฮะ คำสั่งปกครองเนี่ยต้องเป็นการใช้อำนาจเพื่อดำเนินการให้เกิดหรือรักษาไว้ซึ่งประโยชน์สาธารณะนะครับ และต้องใช้อำนาจเพื่อดำเนินการให้เกิดหรือรักษาไว้ซึ่งประโยชน์สาธารณะ ด้านที่อยู่ในเจตนารมณ์ของกฎหมายฉบับก่อตั้งอำนาจเท่านั้นนะครับ ถ้าฝ่าฝืนในเรื่องของรูปแบบ หรือว่าเนื้อหาของคำสั่งปกครองนะฮะผลก็คือคำสั่งปกครองที่ออกมาก็จะเป็นคำสั่งปกครองที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายครับ ดังนั้นนะครับโดยหลักทั่วไปแม้คำสั่งทางปกครองเนี่ยจะไม่ชอบด้วยกฎหมาย แต่หากยังไม่ถึงขั้นเป็นโมฆะคำสั่งดังกล่าวก็ยังคงมีผลผูกพันผู้รับคำสั่ง ที่จะต้องปฏิบัติตามจนกว่าคำสั่งนั้นจะสิ้นผลลงนะครับ ไม่ว่าจะสิ้นผลลงด้วยการเพิกถอนหรือการแก้ไข หรือด้วยผลของกฎหมายอื่นก็ตามนะครับ คำสั่งทางปกครองเนี่ย อาจสิ้นผลลงได้หลายลักษณะเช่น สิ้นผลลงตามระยะเวลาที่กำหนด ในกฎหมายนะครับหรือว่าสิ้นผลลงตามเงื่อนไขที่กำหนดไว้ในคำสั่งหรือสิ้นผลลงโดยสภาพของเรื่องเมื่อได้มีการปฏิบัติตามคำสั่งครบถ้วนแล้ว แต่ลักษณะของการสิ้นผลที่พบได้บ่อยที่สุดก็คือการสิ้นผลลงโดยการแสดงเจตนาของหน่วยงานของรัฐ โดยทั่วไปนะครับองค์กรของรัฐที่สามารถเพิกถอนหรือทำให้คำสั่งปกครองสิ้นผลลงก็ได้แก่ หนึ่ง องค์กรตุลาการนะครับก็โดยการ พิพากษาเพิกถอนคำสั่งทางปกครองที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายนะครับ ว่าเป็นในส่วนขององค์กรฝ่ายปกครองเองนะครับโดยการกระทำของเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครอง สำหรับการเพิกถอนคำสั่งทางปกครองโดยองค์กรฝ่ายปกครองนั้นนะครับอาจเกิดขึ้นได้สองลักษณะใหญ่ก็คือ หนึ่ง การเพิกถอนในกระบวนการอุทธรณ์หรือโต้แย้งคำสั่งทางปกครอง สอง การเพิกถอนนอกกระบวนอุทธรณ์ นอกกระบวนการอุทธรณ์หรือโต้แย้งคำสั่งทางปกครอง ในการเพิกถอนคำสั่งทางปกครองนอกกระบวนการอุทธรณ์หรือโต้แย้งคำสั่งทางปกครองนะครับ องค์กรเจ้าที่ฝ่ายปกครองเนี่ยอาจแสดงเจตนายกเลิกคำสั่งทางปกครองที่ชอบด้วยกฎหมายหรือเพิกถอนคำสั่งทางปกครองที่ไม่ชอบด้วยกฎหมาย โดยที่เงื่อนไขและหลักเกณฑ์ในการยกเลิกคำสั่งทางปกครองที่ชอบด้วยกฎหมาย และหลักการเพิกถอนคำสั่งทางปกครองที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายเนี่ยมีความแตกต่างกันโดยสาระสำคัญนะครับ ดังนั้นในการทำความเข้าใจการเพิกถอนคำสั่งทางปกครองขององค์กรเจ้าที่ฝ่ายปกครองนอกกระบวนพิจารณาอุทธรณ์โต้แย้งคำสั่งทางปกครองเนี่ยจะต้องพิจารณาในเบื้องต้นเสียก่อนว่า คำสั่งทางปกครองที่องค์กรเจ้าที่ฝ่ายปกครองจะดำเนินการเพิกถอนนั้นเป็นคำสั่งทางปกครองที่ชอบด้วยกฎหมายหรือเป็นคำสั่งทางปกครองที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายนะครับ และคำสั่งทางปกครองดังกล่าวนั้นถ้าหากพิจารณาจากแง่มุมของบุคคล ผู้ที่จะต้องตกอยู่ภายใต้บังคับแล้วนะครับ อาจจะพิจารณาได้ว่าเป็นคำสั่งทางปกครองที่ให้ประโยชน์หรือว่าเป็นคำสั่งทางปกครองที่สร้างภาระนะครับเห็นไหมว่าจะมีความสับสนงุนงงเกิดขึ้นนะ ไม่ว่าจะเป็นคำสั่งปกครองที่ชอบด้วยกฎหมายหรือว่าเป็นคำสั่งปกครองที่ไม่ชอบด้วยกฎหมาย หรือว่าจะเป็นคำสั่งทางปกครองที่ให้ประโยชน์หรือว่าสร้างภาระนะครับ ทีนี้มาจับคู่แยกพิจารณากันก่อนนะครับเรื่องแรกนะครับเป็นเรื่องคำสั่งทางปกครองที่ชอบด้วยกฎหมาย และคำสั่งทางปกครองที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายนะครับ การพิจารณาว่าคำสั่งทางปกครอง เป็นคำสั่งทางปกครองที่ชอบด้วยกฎหมายหรือไม่ชอบด้วยกฎหมายนะครับ ให้พิจารณา จากเงื่อนไขณเวลาที่ออกคำสั่งเป็นสำคัญ มาดูอันแรกนะครับคำสั่งทางปกครองที่ชอบด้วยกฎหมายนะครับหลักลักษณะสำคัญก็ให้ดูณเวลาที่ออกคำสั่งนะครับ การดำเนินการของเจ้าหน้าที่นะครับ เป็นคำสั่งที่ออกโดยถูกต้องครบถ้วนตามเงื่อนไขแห่งความชอบด้วยกฎหมาย ทั้งในด้านกระบวนการและเนื้อหานะครับที่เราได้ศึกษากันเบื้องต้นนะฮะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ นี่ฮะ เงื่อนไขเกี่ยวกับ รูปแบบนะครับ ขอขออภัยนะฮะเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเงื่อนไขเกี่ยวกับกระบวนการออกคำสั่งทางปกครองซึ่งเป็นเรื่องของขั้นตอนและรูปแบบในการออกคำสั่งทางปกครอง หรือว่าเป็นตัวของเนื้อหาและเป้าหมายของคำสั่งทางปกครองนะ คำสั่งทางปกครองที่จะเป็นคำสั่งทางปกครองที่ชอบด้วยกฎหมายเนี่ยจะต้องเป็นคำสั่งทางปกครองที่ออกโดย ถูกต้องครบถ้วนตามเงื่อนไขแห่งความชอบด้วยกฎหมายทั้งในด้านกระบวนการและในด้านเนื้อหานะครับหากฝ่ายปกครองต้องการทำให้คำสั่งทางปกครองที่ชอบด้วยกฎหมายสิ้นผลลง จะต้องปฏิบัติตามหลักเกณฑ์เกี่ยวกับการยกเลิกคำสั่งทางปกครองที่ชอบด้วยกฎหมายครับ ก็มีข้อสังเกตนะครับการพิจารณาความชอบด้วยกฎหมายไม่ต้องคำนึงถึงว่า ในเวลาต่อมาข้อเท็จจริงหรือว่าข้อกฎหมายจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรนะเอาตอนออกคำสั่งเป็นเกณฑ์นะครับ ทีนี้กรณีมีข้อสังเกตนะครับกรณีฝ่าฝืนระเบียบภายในเนี่ย คำสั่งปกครองบางเรื่องเนี่ยออกไปโดยฝ่าฝืนระเบียบหรือแนวทางปฏิบัติ ราชการภายในหน่วยงานเนี่ยแต่ว่า สอดคล้องกับบทบัญญัติของกฎหมายนะครับก็ยังถือว่าเป็นคำสั่งปกครองที่ชอบด้วยกฎหมายนะครับ เป็นแต่ว่านะครับการฝ่าฝืนหรือว่าขัดแย้ง ในเรื่องของระเบียบหรือว่าแนวปฏิบัติจะไปขัดแย้งกับหลักแห่งความเสมอภาคตามรัฐธรรมนูญนี่ก็ยังถือว่าเป็นการออกคำสั่งทางปกครองที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายนะฮะแต่ว่าถ้าฝ่าฝืนระเบียบแต่ว่าสอดคล้องกับบทบัญญัติของกฎหมายธรรมดาอย่างเงี้ยของกฎหมายที่ให้อำนาจในการออกคำสั่งปกครองก็ยังถือว่าเป็นคำสั่งปกครองที่ชอบด้วยกฎหมายนะครับ แต่หากว่าฝ่าฝืนระเบียบแต่ว่าการฝ่าฝืนระเบียบ สอดคล้องกับบทบัญญัติของกฎหมายแต่ว่าไปขัดกับหลักความเสมอภาคตามรัฐธรรมนูญเนี่ยก็ยังถือว่าเป็นการออกคำสั่งปกครองที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายนะครับอันนี้ก็เป็นข้อสังเกตนะครับ ในเรื่องต่อมานะครับคำสั่งทางปกครองที่ไม่ชอบด้วยกฎหมาย พิจารณาจากเวลาที่ออกคำสั่งทางปกครองเป็นสำคัญเหมือนกันนะครับ ลักษณะนะครับเป็นคำสั่งทางปกครองที่ออกโดย ไม่สอดคล้องกับเงื่อนไขแห่งความชอบด้วยกฎหมายไม่ว่าจะเป็นในทางแบบพิธีนะครับในเรื่องของขั้นตอนรูปแบบหรือทางเนื้อหานะครับ ทีนี้การเพิกถอนคำสั่งปกครองที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายนะครับ หากฝ่ายปกครองต้องการเพิกถอนคำสั่งนะครับจะต้องปฏิบัติตามหลักเกณฑ์เกี่ยวกับการเพิกถอนคำสั่งทางปกครองที่ไม่ชอบด้วยกฎหมาย มีข้อยกเว้นด้วยกันนะฮะ กรณีคำสั่งทางปกครองอาจไม่ถูกเพิกถอนได้ทันทีแม้จะมีข้อบกพร่องนะ เรื่องแรกนะครับคำสั่งปกครองที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายแต่อาจจะเยียวยาได้นะฮะทั้งนี้ก็อยู่ในหลักเกณฑ์ตามมาตรา สี่สิบเอ็ด นะครับ คำสั่งปกครองที่บกพร่องในแบบพิธี แต่ว่าไม่เป็นสาระสำคัญนะครับ คือผิด เรื่องน้อยที่ไม่เป็นสาระสำคัญนะฮะการฝ่าฝืนเงื่อนไขทางแบบวิธีที่ไม่เป็นสาระสำคัญ ไม่ทำให้คำสั่งปกครองนะครับนั้นกลายเป็นคำสั่งปกครองที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายถึงขนาดที่ถูกเพิกถอนได้นะครับ คำสั่งปกครองที่มีข้อผิดพลาดหรือว่าผิดหลงเล็กน้อยนะฮะเจ้าหน้าที่ก็อาจแก้ไขเพิ่มเติมได้เสมอนะครับอย่างเช่นตัวเลขผิด ไม่เป็นสาระสำคัญนะฮะ นี่ก็จบกันไปครับสำหรับคำสั่งปกครองที่ชอบด้วยกฎหมายและคำสั่งทางปกครองที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายนะครับ หลักก็คือพิจารณาณเวลาออกคำสั่งทางปกครองนะฮะ อันต่อมานะครับคำสั่งทางปกครองที่ ให้ประโยชน์และคำสั่งทางปกครองที่สร้างภาระนะครับหรือว่าเป็นคำสั่งปกครองที่ไม่ให้ประโยชน์ หรือว่าจำง่ายๆนะครับให้ประโยชน์กับ ไม่ให้ประโยชน์นะ การจำแนกประเภทของคำสั่งทางปกครองว่าเป็นคำสั่งทางปกครองที่ให้ประโยชน์หรือว่าสร้างภาระนะครับ มีความสำคัญอย่างยิ่งเนื่องจากเป็นปัจจัยในการกำหนดหลักเกณฑ์ในการเพิกถอนคำสั่งทางปกครอง ซึ่งจะมีความยืดหยุ่นหรือเข้มงวดต่างกันโดยการวินิจฉัยเนี่ยจะพิจารณาจากมุมมองของผู้รับคำสั่งเป็นสำคัญ มาดูอันแรกนะครับคำสั่งทางปกครองที่ให้ประโยชน์ หมายความว่า เป็นคำสั่งที่ทำให้สถานะของบุคคลเป็นในทางบวกกว่าสถานะที่เป็นอยู่เดิมเช่น ก่อตั้งสิทธิหรือประโยชน์อื่นใดให้แก่ผู้รับคำสั่งหรือยืนยันสถานะที่เป็นคุณแก่บุคคลครับ อย่างเช่นนะครับคำสั่งปกครองที่เป็นการให้เงินให้ทรัพย์สิน หรือการให้ประโยชน์อื่นใดที่แบ่งแยกได้นะครับหรือว่าการออกใบอนุญาตต่างๆอันนี้ก็เป็นคำสั่งปกครองที่ให้ประโยชน์นะครับ ผลต่อการเพิกถอนนะครับการเพิกถอนคำสั่งประเภทนี้มีเงื่อนไขยุ่งยากซับซ้อน ต่อการเพิกถอนคำสั่งปกครองที่สร้างภาระ เนื่องจากจะต้อง คุ้มครองความเชื่อมั่นของผู้รับคำสั่งปกครองนะครับ อันนี้เป็นคุณเนี่ยเพิกถอนยากนะครับ อีกอันหนึ่งคือคำสั่งปกครองที่สร้างภาระนะครับ หมายความว่าเป็นคำสั่งปกครองที่ทำให้สถานะของบุคคล เป็นไปในทางลบกว่าสถานะที่เป็นอยู่เดิมนะครับเช่นกำหนดหน้าที่ กำหนดข้อห้ามหรือข้อปฏิบัติก่อให้เกิดผลร้ายหรือเสียประโยชน์ตัดทอนลบล้างสิทธิตลอดจนยืนยันสถานะที่ไม่เป็นคุณแก่บุคคลนะครับ ตัวอย่างของคำสั่งปกครองที่สร้างภาระก็อย่างเช่น คำสั่งลงโทษทางวินัยคำสั่งเพิกถอนใบอนุญาตคำสั่งให้รื้อถอนอาคารคำสั่งเรียกเก็บภาษีครับ ผลต่อการเพิกถอนนะครับการเพิกถอนคำสั่งทางปกครองประเภทนี้นะครับ เงื่อนไขจะยืดหยุ่นกว่าการเพิกถอนคำสั่งทางปกครองที่ให้ประโยชน์นะครับ ดังนั้นนะครับ ในกรณีที่องค์กรเจ้าที่ฝ่ายปกครองต้องการเพิกถอนคำสั่งทางปกครองที่สร้างภาระ เพื่อจะออกคำสั่งทางปกครองใหม่ที่สร้างภาระยิ่งกว่า องค์กรเจ้าที่ฝ่ายปกครองย่อมจะต้องปฏิบัติตามหลักเกณฑ์และวิธีการในการเพิกถอนคำสั่งทางปกครองที่ให้ประโยชน์นะครับ อันนี้เดิมสร้างภาระนะครับ ถือว่าเป็นลบนะครับ อันใหม่ที่ออกมาเนี่ยสร้างภาระยิ่งกว่าก็ดับเบิลลบเข้าไป ทีนี้เวลาจะเพิกถอนก็ต้องใช้หลักเกณฑ์การเพิกถอนคำสั่งปกครองที่ให้ประโยชน์นะครับ นี่นะครับคือความยากของมาตรา สี่สิบเก้า ถึงมาตรา ห้าสิบสาม นะครับ ในทางกลับกันนะครับหากองค์กรเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองต้องการเพิกถอนคำสั่งทางปกครองที่ให้ประโยชน์ ทั้งนี้เพื่อที่จะออกคำสั่งทางปกครองที่ ให้ประโยชน์กับผู้รับคำสั่งยิ่งกว่าองค์กรเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองจะต้องปฏิบัติตามหลักเกณฑ์วิธีการการเพิกถอนคำสั่งทางปกครองที่สร้างภาระนะครับ อันเดิมนะครับให้ประโยชน์ อันใหม่ให้ประโยชน์ยิ่งกว่านะครับ เป็นบวกบวกอันเดิมแค่บวกครับอันใหม่เป็นบวกบวก ดังนั้นเวลาจะเพิกถอนคำสั่งทางปกครองที่ ให้ประโยชน์นะครับ ก็จะต้องใช้หลักเกณฑ์วิธีการในการเพิกถอนคำสั่งทางปกครองที่สร้างภาระนะฮะ สรุปสุดท้ายนะครับการเพิกถอนคำสั่งทางปกครองก็คือการเพิกถอนคำสั่งทางปกครองที่ ไม่ชอบด้วยกฎหมายและการเพิกถอนคำสั่งทางปกครองที่ชอบด้วยกฎหมาย ถือว่าเป็นดุลพินิจขององค์กรเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองนะครับซึ่งหมายความว่า แม้เงื่อนไขในการเพิกถอนคำสั่งทางปกครองตามกฎหมายจะมีอยู่อย่างครบถ้วนนะครับองค์กรเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองก็อาจจะไม่ดำเนินการ เพิกถอนหรือยกเลิกคำสั่งทางปกครองนั้นก็ได้ครับอันนี้ก็เป็น ในส่วนของภาค ทบทวนเนื้อหานะฮะผมก็ได้อธิบายไป อย่างครบถ้วนแล้วนะฮะตั้งแต่ในกลุ่มมาตรา สิบสอง ถึงมาตรา สี่สิบแปด นะครับอันนี้ก็เป็นฉบับ ย่อและเร่งรัดนะฮะจากหนังสือคำบรรยายของท่านปรมาจารย์กฎหมายปกครองต่างๆนะครับก็เอามาสรุป เพื่อที่จะทำให้เรา ศึกษามาตรา สี่สิบเก้า ถึงมาตรา ห้าสิบสาม ได้ ง่ายยิ่งขึ้นนะครับเพราะว่าในกลุ่มมาตรา สี่สิบเก้า ถึงมาตรา ห้าสิบสาม เนี่ย จะพูดอยู่สี่เรื่องด้วยกันนะฮะกลับไปกลับมานะฮะ ก็คือเรื่องการเพิกถอนคำสั่งทางปกครองที่ ชอบด้วยกฎหมายนะครับและการเพิกถอนคำสั่งทางปกครองที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายนะครับ คำสั่งทางปกครองที่ชอบด้วยกฎหมายก็แบ่งออกเป็นสอง สับสองส่วนย่อยด้วยกันก็คือคำสั่งทางปกครองที่ชอบด้วยกฎหมายที่เป็นคำที่เป็นคำสั่งทางปกครองที่ให้ประโยชน์อันที่หนึ่งนะครับ และคำสั่งทางปกครองที่ชอบด้วยกฎหมาย และเป็นคำสั่งทางปกครองที่ไม่ให้ประโยชน์อีกอันหนึ่งนะครับ และอีกเรื่องหนึ่งก็คือการเพิกถอนคำสั่งทางปกครองที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายซึ่งเป็นคำซึ่งเป็นคำสั่งทางปกครองที่ให้ประโยชน์นะครับ และอีกอันหนึ่งก็คือ การเพิกถอนคำสั่งทางปกครองที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายและเป็นคำสั่งทางปกครองที่ไม่ให้ประโยชน์ พูดอยู่สี่เรื่องนะฮะแต่ว่าตัวบทค่อนข้างที่จะเขียนยากแล้วก็อ่านยากนะแต่ทีนี้ถ้าเรา ได้เข้าใจ เนื้อหาในเบื้องต้นของการแยกประเภทคำสั่งปกครองที่ชอบหรือว่าไม่ชอบด้วยกฎหมายนะฮะ เวลาเข้าสู่เนื้อหาในส่วนของมาตรา สี่สิบเก้า ถึงมาตรา ห้าสิบสาม ก็ น่าจะทำให้สามารถเข้าใจได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับสำหรับในส่วนนี้ผมยังจะไม่เข้าเนื้อหาในส่วนที่หกนะครับจะเอาไว้บรรยายในคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ รับฟังรับชมไว้เจอกันในคลิปต่อไปในส่วนที่หก การเพิกถอนคำสั่งปกครองครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ